เอาครับ คลิปนี้พ้อกันอีกแล้วเด้อครับเด้อ คลิปนี้สิพามาเบิ่งมันตุลาเด้อครับเด้อ นี่ครับ ผมปลูกพันธุ์สายเดี่ยวครับ เขาเอิ้นสายเดี่ยวครับเนี่ย มันตุลาผมครับเนี่ย เบิ่งโลดครับว่า มันตุลามีอยู่ 30 ไร่ครับ นี่เบิ่งครับ เบิ่งยอดมันใบแดงๆ ครับ นี่เพิ่นว่าอีสายเดี่ยวครับ ผมไปซื้อมาแต่บ้านผือครับเนี่ย ซื้อมาแต่อำเภอบ้านผือครับ ผมมาปลูกอยู่ตุลาครับเนี่ย ผมกู้มันออกตุลา ผมก็เลยเอามาปลูกลองเบิ่งครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกครับ มันตุลา แต่ว่าตายก็หลายอยู่ครับ มันตายก็หลายอยู่ มันตุลาครับ มีอยู่ 30 ไร่ครับเนี่ย ผมปลูกอีสายเดี่ยว อัน 10 ไร่ อีสายเดี่ยวก้านแดงครับเนี่ย อันนี้ก็บ่แตกยอดคือกันเด้อครับเนี่ย เนี่ยครับ อีสายเดี่ยวครับ พุ้นนะครับ ยาว ทั้งพี้ยาว อัน 9 เซนครึ่งครับเนี่ย ทั้งเพีย พุ้นนะครับ ยาวครับ อีสายเดี่ยว แล้วก็อยู่ทางล่างพุ้นเกษตรศาสตร์ เพิ่นว่าเกษตรศาสตร์ตัวใหม่ครับ อัน 50 แม่นหรือบ่แม่นผมก็บ่รู้คือกันครับ อันนั้นก็ซื้อมาแต่บ้านผือคือกันครับ นี่ครับ สายเดี่ยวครับ มันก็พอดีถืกฝนแน่ก็เลยฟื้นขึ้นมาครับ ตอนแรกนึกว่าสิได้ปลูกใหม่เบิดแล้ว คันสิไถปลูกใหม่ก็ มันก็เป็นตาได้อยู่ครับเนี่ย คุณแม่ครับ มันก็งามอยู่ คันสิไถปลูกใหม่ก็ได้ครับ เบิ่งอีสายเดี่ยว นี่ละมันตุลาครับ มันตุลา ปลูกตุลา ก็บ่งามปานใดครับ ก็บ่งามเท่าอันมันใหม่เฮาปานใด มันใหม่เฮาก็งามเก็บซ้ำๆ กันแล้ว เบิ่งนะครับ บ่ครับ งามเป็นแถว งามคือกันครับ มันตุลามีอยู่ 30 ไร่ครับ อันนั้นก็พันธุ์มันเกล็ดมังกรครับ ที่แปลงนี้มันมีอยู่ 72 ไร่นะครับเด้อเนี่ย มีอยู่ 72 ไร่ เบิ่งครับ มื้อนี้ก็มาตัดลำมันสองคนกับแฟนครับ มาตัดลำมันสองคนกับแฟน เบิ่งครับ เบิ่งลำมันพุ้นนะครับ เอ้ย ตัดไร่หนึ่งก็ปลูกได้เป็น 10 ไร่ครับเนี่ย เบิ่งโลดครับเนี่ย เกล็ดมังกรครับ พู้นนะ ลำงามคักครับ เกล็ดมังกร ตอนนี้ไฮ่ผมมีอยู่ห้าสายพันธุ์แล้วเด้อครับเด้อ มีใจแอน มี 89 มีเกล็ดมังกร มีสายเดี่ยว มีเกษตรศาสตร์ 50 อยู่ทางล่างพุ้นล่ะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เกษตรศาสตร์ 50 ครับ อยู่ทางล่างพุ้นล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถ่ายเอาส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวตัดลำมันต่อก่อนครับ พุ้นนะครับ เบิ่งลำมันโลดครับ งาม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำด้วยนะครับเด้อ หมู่ 700-800 คนนะครับ กดติดตามให้ผมแหน่ เอาให้ผมได้ 1,000 คนไวๆ นะครับ ขอบคุณนะครับเด้อ